สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งนะคะ เป็นฐานกิจกรรมเข้าค่าย วิทยาศาสตร์ของโรงเรียนอนุชนศึกษา จังหวัดกาญจนบุรี ในฐานนี้ก็จะเป็นฐานย่อยนะคะ ชื่อว่าฐานลูกโป่งงวงช้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันเลยนะคะ ก่อนอื่น นะคะ ก่อนอื่นเราจะมาดูอุปกรณ์ฐานลูกโป่งงวงช้างนะคะ ของระดับชั้นประถมหนึ่งและประถมสองกันนะคะ นี่คืออุปกรณ์ที่นักเรียนจะได้เล่นกันในวันนี้ ก็จะเป็น น้ำยาล้างจาน กรวย กะละมังใบเล็ก ผ้าขนหนู หลอดชาไข่มุก แล้วก็น้ำนะคะ นำน้ำยาล้างจานผสมกับน้ำนะคะ แล้วก็อุปกรณ์เป่า เอากรวยน้ำผูกด้วยผ้ารัดด้วยหนังยาง ให้ตึงๆนะคะ ถ้าไม่ตึงมันจะเป่าไม่ได้นะคะ แล้วก็ผสมน้ำเล็กน้อย เท่านี้ก็เล่นได้แล้วค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ
ดีมากดีมากดีมาก อ่ะโอเป่าได้เป่าได้เตี้ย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 หลงหนู ก็ไปเตี้ยเตี้ยก็ไปเตี้ย
เปลี่ยนคนอื่นบ้างแล้วเอาหลอดออกให้คนอื่นมาบ้าง
อ่ะ หนูต้องจุ่มน้ำลูกจุ่มฟองมันไม่ขึ้นต้องจุ่มน้ำ อ่ะคนต่อไปจุ่มหลอดลูก อ่ะคนนี้ได้คนนี้ได้ โอ้โหนี่สู้ใจขาดเลย ขาดเร็วเร็วเร็วขาดขาด เอาเร็ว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 ขาดโอ้ สองคนนี้ยังไม่ขาดเร็วเร็วเร็ว สี่คนนี้ไม่ขาดเร็ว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  เก่งเก่งเร็วเร็วโอ้ยไม่ขาดไม่ขาดสามคนที่ชิงชนะเลิศกันเร็ว ไม่ขาดเป่าแรงๆเป่าเป่า เก่งมาก หมดเวลา จะเป็นการแข่งเป่าลูกโป่งงวงช้างหนึ่งสองสามเริ่มเชียร์เชียร์ ไอ้สองคนนี้สองคนนี้
อันนี้
ไม่ขาด
ได้แล้วค่ะ
ไอ้นี่ไม่ขาดคนเดียวคนนี้คนที่ชนะ เฮ้ยคุณเล็กนี่คนที่ชนะคนนี้ไม่ขาดเลย
อันนี้ชนะอยู่แล้วอันนี้ขาด
ขาด
เป่าอีกสิเป่าอีกเป่าอีก ไอ้เป่าอีก
ขาด หนึ่งสองสามเริ่ม เอาเชียร์เพื่อนกันหน่อยเร็ว คนไหนขาดออกจากการแข่งขันไปก่อนนะคะ เอาจุ่มไหนใหม่จุ่มใหม่จุ่มใหม่จุ่มใหม่ เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม โอ้คนนี้ยาวคนนี้ยาว ถอยหน่อยลูกคุณครูมองไม่เห็นลูก หนูถอยหน่อยลูก คนนี้ขาดแพ้คนนี้ยังยังนี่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  หมดเวลา เก่งทุกคนเลยไปรับรางวัล สองสามเริ่มได้เด็กๆ โอ้ยอย่าบังสิลูก อันนั้นขาด อันนี้ไม่ขาดอันนี้ไม่ขาด เร็วแรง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  เอาเต้นเร็ว คนนี้ไม่แตะเอาขาดซะแล้ว เอาเต้น เอาติดขาดแล้วเอาหมดเวลา เสมอกันห้าคนตบมือให้เพื่อนหน่อยเก่งมาก เอาใครจะรอบสองได้ค่ะได้ ได้ได้ใครรอบสองต่อเลย ต้องจุ่ม
ค่ะนี่ก็เป็น เก็บภาพมาฝากนะคะ ตั้งหน้าตั้งตาเป่าน่ารักทีเดียวค่ะ ชำเลืองมองนะคะ ชำเลืองมองกลุ่มคนอื่นยาวเท่าเราไหมน้อ นะคะเป่าไปมองไปแต่ของหนูยาวแล้วลูก คุณครูให้ชนะเลย นะคะหลังจาก ฐานลูกโป่งงวงช้างไปแล้วเราก็ปิดท้ายด้วยลูกโป่งมหัศจรรย์นะคะ ก็เล่นกันนะคะแล้วก็บิดลูกโป่งเป็นรูปสัตว์เป็นรูปดอกไม้เป็นรูปหมาต่างๆนะคะสนุกสนานในฐานลูกโป่งมหัศจรรย์ จบแล้วค่ะเด็กๆสนุกไหมคะไปลองทำกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกดแชร์ให้ครูเอด้วยนะคะเข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่า ช่อง น้องเพนกวินกับครูเอก็จะพบวิดีโอพวกนี้อยู่ในช่องนี้นะคะช่องน้องเพนกวินกับครูเอนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้คุณครูด้วยพบกันใหม่ครั้งหน้าบ๊ายบาย